สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะในช่วงเปิดรถโชว์วันนี้เฮียมีรถสวยๆเข้ามาใหม่ให้ชมกันเป็น HONDA BRIO ปี 2013 นะจะให้ดูว่ารถสวยยังไงนะมาดูรอบคันก่อนดูในเรื่องของสีก่อนนะไม่มีที่ตินะให้ดู มาดูรอบคันก่อนนะเริ่มต้นจากดูด้านหน้าเลยนะ รถคันนี้ทะเบียนก็สวยด้วยนะ ดูรอบด้านหน้าเสร็จเราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีที่ติจริงๆนะให้ดูนะ เห็นแล้วต้องชอบนะรถคันนี้เฮียขับมาแล้วนะ ขับดีนิ่งนะ ไม่สะดุดไม่อะไรเลยเครื่องยนต์ดีมากนะจะเห็นดูจากรอบคันแล้วสีใสสวยมากนะ ในรถรุ่นเดียวกันนี่เฮียว่าคันนี้สวยสวยมากๆเลยเฮียยังชอบเลยนะเฮียก็ชอบขับด้วยรถเล็กๆอย่างนี้มันเป็นรถวัยรุ่นนะคือเห็นแล้ว ถ้าวัยรุ่นมาดูวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ชอบพวกพนักงานออฟฟิศหรือแม่ค้าใช้ได้หมดคันนี้ข้างลงข้างในกว้างขวางนะเห็นแล้วก็ เฮียชอบจริงๆคันนี้เฮียเห็นแล้วเฮียยังชอบอยากเอาไว้ใช้แต่ว่าเห็นรถสวยเอามาให้คุณลูกค้าได้ใช้ดีกว่านะคือลูกค้าจะได้ใช้รถสวยนะ เห็นไหมดูไปเรื่อยๆดูภายในนะจะให้ดูทางภายในภายนอกนะ จะเห็นว่ามันไม่มีที่ติจริงๆดูที่เบาะใหม่เอี่ยมกริบเลยนะ น้อยคันที่จะเห็นความสะอาดของรถได้ขนาดนี้นะ สีรอบนอกก็ไม่มีที่ติแม้แต่นิดเดียวนะ เห็นไหมชอบเห็นแล้วเห็นทุกคนเห็นแล้วน่าจะถูกใจเพราะรถคันนี้ประหยัดน้ำมันนะประหยัดขับดีนะ ลองดูไปเรื่อยๆนะจะเห็นว่า คำว่าสวยเนี่ยมันสวยจริงๆรถสวยอย่างที่เฮียบอกแหละคือรถสวยดูยังไงมันก็สวยนะ จะให้ดูว่า เดี๋ยวเฮียจะให้ดูภายในห้องเครื่องนิดหนึ่ง ดูในห้องเครื่องจะเห็นว่า ทุกอย่างสวยเหมือนเดิมเลยไม่มีเจียวไม่มีชนมาเลยคันนี้เดิมหมดนะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะดูตะคงตะเข็บนะ ทุกอย่างครบหมดเลยนะ ลองดูไปเรื่อยๆนะว่าคือถ้ารถมันสวยเนี่ยเฮียเห็นแล้วก็ถึงอยากบอกว่า ให้ทุกคนให้ลูกค้าที่กำลังหารุ่นนี้อยู่เนี่ยให้ลองเข้ามาดูเพราะเฮียขายง่ายๆนะคือ ถ้าลูกค้าสนใจอยากซื้อจริงๆเนี่ย เข้ามาได้เลยเฮียขาย คุยกันในเรื่องของราคาคุยกันนะ คันนี้ก็ถ้าเรามีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์เลยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะผ่อนก็แค่ประมาณ 5,000 กว่าบาท ก็ ลองเข้ามาดูนะใครสนใจว่ารถคันนี้คงไปต้องไปเร็วแน่เพราะว่ารถมันสวยนะถ้าสนใจรถคันนี้จอดอยู่ที่สาขาหนึ่งนะ อยู่ที่หมู่บ้านคู่สร้างคู่สมนะเพราะว่าเรามีอยู่4สาขาแต่รถคันนี้ตอนนี้อยู่ที่สาขาหนึ่งนะก็สนใจก็รีบเข้ามานะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเจอกันเข้ามาแล้วเจอกันเลยครับนะขอบคุณมากนะครับ